สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้คุณอยู่กับ Jurassic World นะ เกมนี้เป็นเกม แนว เขาเรียกอะไรสร้างเมือง นะครับ Simulation นะสร้างเมืองสร้าง อะไรเงี้ย แต่ของเราเป็นการสร้างสวน Jurassic World ของเรานั่นเองนะครับ เราไป เริ่มเล่นกันเลย เล่นแคมเปญก่อน เกมนี้ออกมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งได้เล่นเพราะว่า
Hello. My name is Dr. Ian Malcolm.
Epic Game Store เขาแจกฟรีจนถึงวันที่ 7 มกรานี้นะครับ
Well,
ถ้าใครดูตัวอย่างแล้วอยากเล่นก็ลอง
correction, especially now.
ไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ ช่วงนี้ Epic แจกเกมฟรีเยอะจริงๆนะครับ
So before you are the islands
แต่ ก็
that you need to manage.
เกมระดับ Triple A นะครับ หลายๆเกมเลย Epic แจกอยู่นะครับ
The five deaths. Jeez, if only.
หลังวันที่ 7 นี่ก็ที่แจกนี่ก็น่าสนเหมือนกัน เดี๋ยวลองเอามารีวิวกัน นะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ
As any to begin.
ก็สนุกดีนะครับ เล่นเพลินๆ ถือว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีมากๆเลยทีเดียว
It's relatively stable. Yeah, you
ระบบค่อนข้างเยอะ นะครับ
get your feet wet here, and you should.
ตอนนี้เราก็รับบทเป็นผู้บริหารเจ้า
Just
Jurassic World เนี่ยนะครับ
hungry, hungry dinosaur.
เกาะเนี่ยนะครับ เราก็นั่งเครื่องบินมานะครับ แล้วก็เตรียมมาดูว่าจะ วางอะไรตรงไหนยังไงนะครับ อลังการมาก มีสิ่งปลูกสร้างไว้แล้วนิดนึง
I'm Cabot Finch, Public Relations and Crisis Management, and I'm here to help you.
ไอ้เจ้าคนนี้เขาจะเป็นคนคอยแนะนำเรานะครับ ว่าเราจะสร้างอะไรตรงไหน
You'll start by building a Hammond Creation Lab.
บ้าง สิ่งแรกที่ต้องสร้างก็คือ Hammond Creation Lab นะครับ
We've already started on an enclosure for you.
ก็คือมันเป็น lab สำหรับการ
You should just attach it to the side.
ผสมพัน ธุ์ไอ้
But watch out for dinosaurs.
ไดโนเสาร์ ของเรานั่นเอง
<laughs> Just kidding.
ครับ ต้องวางไว้ตรงนี้ ต้องวางไว้ประมาณนี้ครับ ให้มัน ยื่นออกมานอกรั้ว
Let's focus on what you're here to do, which is create dinosaur facilities on the islands we call the Five Deaths. Actually, Las Cinco Muertes, <laughs> because Spanish is the language
<coughs> ใช้เมาส์ปุ่มกลางนะครับในการ
around here.
หมุนไปหมุนมาเนาะ
You'll need to connect it to the pre-existing network of paths in the power grid.
ต่อไปเราต้องสร้างถนนนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ เป็นถนนนะ แล้วเราก็มาดูสิ่งปลูกสร้างของเรา มันจะมีติ่งถนนอยู่ตรงนี้นะครับ คือคุณต้องเชื่อมต่อตรงนี้เท่านั้นนะครับ เราก็คลิกติ่งถนนมาแล้วก็ลากเชื่อมมา
Now comes the real test,
ได้ละ
incubating a dinosaur. You'll start with a Struthiomimus. Select the creation lab and pick a hatchery bed.
ทีนี้เขาก็จะสอนให้เรา สร้างไดโนเสาร์ละ
That's enough genome data for your first viable dinosaur.
เขาก็สอนให้เราสร้างไดโนเสาร์ด้วยกัน คลิกที่ไอ้แลบตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ มาเลือกที่ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ตอนแรกเขาจะมีสายพันธุ์อยู่สายพันธุ์เดียวให้เราสร้างได้ก็คือ raptor นะครับ สามารถที่จะมาผสมพันธุ์ผสมจีโนมตรงนี้ได้นะครับ จีโนมก็คือ DNA ของมันนั่นแหละนะครับ ที่เก็บมานะ แต่ว่าตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็สร้างแบบ basic ไปก่อน นะครับ ก็เลือกแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ กดสร้างเลย
The machinations of the ambitious, undoing extinction, playing with nature's laws. What can possibly go wrong?
Come on, Doctor. You know we've learned so much and invested even more in our Jurassic operations since the last time.
ตอนนี้เราก็กำลัง สร้าง เจ้า raptor ของเราอยู่นะ
Yes, Mr. Finch, yes, the last time. There's always a last time.
ทีนี้เราก็ไปสำรวจตรงจุดอื่น
And a next.
ที่นี่มันก็จะมีโรงไฟฟ้า อันนี้คือโรงไฟฟ้า ตอนนี้เราต้องรอให้เจ้า raptor ของเราถือกำเนิดออกมาก่อน มีโรงไฟฟ้า มีการวางเสาไฟไว้แล้วเรียบร้อย ใกล้คลอดยัง มาแล้ว
Life, it begins. The most precious moment.
ชีวิตเริ่มต้น ขึ้นแล้ว
The result of incalculable actions and
นะครับ ถ้าตัวไหนที่เราเพาะออกมาได้เนี่ย
reactions,
กล้องมันจะวิ่งตามไอ้ตัวนั้นไป
trials and errors,
ถ้าเราไม่ต้องการ
genetic mutations and
จะวิ่งตามวิ่งดูเนี่ย
unknowable combinations,
เราก็กด escape ออกมานะครับ
chaos, all leading to a living, breathing, thinking being, an entity, distinct and unique. And now we, you, just manufacture them. So well done, I guess.
The Hammond Foundation has three main areas of interest: security, entertainment, and science. I've already nudged the heads of each division to reach out to you personally. They'll offer opportunities and incentives for you to be part of their team. Choose one of their contracts. It'll help you develop your facility.
แล้วเขาก็จะให้เลือกผู้ช่วยนะครับ เราก็เลือกมาสักคน
Ah, Dr. Dua. This is our new Director of Operations.
I'm aware, Cabot. I'm Dr. Dewar. I run the science division of our operation. Okay, you're going to need to build your reputation in the science division. Not easy with me around, but you'll manage.
แล้วทีนี้เขาก็จะ มาให้เราสร้าง
That means managing our dinosaur population
นะครับ ให้เราสร้าง
and seeing that they are flourishing.
ส่วนต่างๆนะครับ เราก็มาสร้างนะ
Contracts can be requested from the division heads inside the control room. Complete these to increase your reputation and gain additional revenue to keep expanding your park.
So, one more thing. Your reputation. Your rep, quote unquote. Keep an eye on it, okay? If you have a solid reputation with a division, you're more likely to benefit from them. Financially, I mean. But, like life, it's a balancing act. Each division is vying for your attention, and if they don't get it, they tend to take it personally.
แล้วอย่าลืมต่อถนนด้วย ต่อ ถนนถึงจะทำงานได้นะครับ
People think money makes the world go round, but they're wrong.
พวกนี้
Contracts make the world go round, my friend. Obligations and commitments. Complete a contract and your rep with the science division will increase,
ไอ้ส่วนนี้ก็มันจะเป็นหน้าที่ เก็บเกี่ยว
meaning you'll be able to take on more complex and challenging missions.
DNA ต่างๆ นะครับ เราสามารถส่ง เจ้าหน้าที่ไปเก็บ DNA ตามจุดต่างๆของเกาะได้ อ่ะ ไปละ นั่งฮอกันไปละ
Good! Your first expedition team is out. They'll bring back what they find to the Fossil Center for extraction.
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ฟอสซิลนะครับ Fossil Center ครับ เราก็จะมาเพื่อที่จะ วิจัยนะครับ ไอตัวฟอสซิลที่เก็บมาเพื่อที่จะ เอา DNA ออกมา
The job is simple, really. Create dinosaurs, which attract visitors to your facilities,
เอาอันนี้ก่อน
brings in capital, money, huh?
อ๋อตัวนี้มีแล้วเนี่ย raptor
Which means you can do more research to build better facilities and create more dinosaurs, <laughs> and there you go. A circle of life,
อันนี้เราสกัด DNA จากไอแรดยักษ์ของเราชื่ออะไรนะ
development and resources, nature and commerce. See? Simple.
I've got an interesting opportunity for you to consider. It will allow us to work together to create life. Pure life. If you've been listening to Dr. Malcolm, then you know how important this is to us. And to me.
ไปไหนแล้ว raptor เรา <laughs> วิ่งไปไหนแล้ว มันก็อยู่แถวๆนี้นะ วนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ
I knew you were my kind of person. Inquisitive, driven, and I knew you couldn't resist this opportunity.
หาเพื่อนให้อีกตัวที่เผื่อจะเหงา
So let's get started.
อันนี้ยังวิจัยไม่เสร็จนะครับ
Together, we can create a more authentic version of our dinosaurs. That means a complete genome. And I think you are up to the challenge. Don't disappoint.
The Research Center lets you improve your park in various exciting ways.
Research Center
New buildings, upgrades, and more await.
เราอัปเกรดอะไรได้บ้าง ตอนนี้ยัง ตอนนี้ อัปเกรดต้นไม้ได้เพื่อ นก อันนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ ต้องมาค่อยๆดูทีละศูนย์ว่าศูนย์ไหนมันใช้ทำอะไรได้นะครับ รั้วไฟฟ้า เราสามารถสร้างรั้วไฟฟ้าได้ เนี่ยนะครับ เวลาจะดูอะไรใหม่ๆ เวลาที่ผ่าน mission อะไรต่างๆเนี่ย มันจะสามารถที่จะมา ตรงส่วนของ Upgrade Center เนี่ย คุณจะต้องมาดูนะครับว่ามันใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ
You should extract genomes from fossils that have been collected inside your fossil center.
park นะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวจะมาลงตรง นี้นะครับ แล้วก็นั่ง รถไฟเข้าไปนะครับ
That will increase the amount of viable data you have to create dinosaurs.
ตัวที่สองมาแล้ว ไอตัวนั้นจะได้ไม่เหงา
Struthiomimus. Interesting.
ตัวนี้จะมีลายด้วยฮะ
Another dinosaur that furthers the case of a direct linkage to our modern birds.
Research น้องแรดเสร็จยัง ยัง ทำพร้อมๆกันก็ได้เนาะ แล้วก็มาดูตรง ศูนย์เก็บตัวอย่างว่า เขาได้อะไรมาบ้างแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาไล่ดูว่าเรา สามารถสร้างอะไรได้อีก
This is Lambert, head of security.
Yours, theirs, and mine. Welcome to the islands. So here's our basic conundrum. We want to keep our animals under control
ครับเราก็ จะมีสิ่ งก่อสร้างโผล่ขึ้นมาให้เราได้เลือกสร้างครับ
while simultaneously encouraging instinctive behaviors,
นี่เราก็สร้างไป
because these animals have potential as combatants. Look, everyone's fear object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park.
feeder ก็คือที่ ให้อาหาร
But we can't exploit them globally without taking some chances.
เราจะสร้าง feeder ไว้ได้ที่ตรงไหน นี่ก็สร้างแถวๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวไดโนเสาร์เราจะตายซะก่อนถ้าไม่มีอาหารกิน ไปไหนแล้วไอ้สองตัวนะ ประตู เปิดปิดประตูได้ นะพอพัฒนาเสร็จก็สร้างได้อีกตัว แรปเตอร์สองตัวไปไหนแล้ว ก็อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ค่อยๆเล่นค่อยๆศึกษาไปนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ สิ่งปลูกสร้างมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็จะสามารถออกไปสำรวจพื้นที่ใหม่ๆได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยต้องใช้เวลาเรียนรู้นะ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ACU Center คืออะไรก็ไม่รู้ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย ดูอลังการ แต่ว่ามันแปลกตรงที่มันหมุนไม่ได้นี่แหละ ปกติเวลาสร้างสิ่งก่อสร้างก็จะหมุนได้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้หมุนไม่ได้เลย ลองกด Ctrl ดิ ไม่ได้ เมาส์กลางก็ไม่ได้ กด Alternate ดิ กด Shift อ่ะ ไม่ได้ กด Alternate มันจะค่อนข้าง <laughs> แปลกๆหน่อยนะ ทำไมเราหมุนไม่ได้วะ เนี่ยจะหมุนให้มันมาอยู่ตรงกับถนนเนี่ยก็ลำบากแหละ สร้างเสร็จแล้วก็ต่อถนนมา อันนี้ทีมสำรวจ Ranger team ทีม เขาเรียกอะไรทีมอะไรทีมลาดตระเวนอะไรประมาณนั้นนะ ไปออกลาดตระเวนไป ไป ไปสิ
Gracias por unirse. Estamos reuniendo las mejores canciones una detrás de la otra.
มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย อื ม
Viene la siguiente. Por favor, estén conectados.
อ้าวเบรกไงวะอ๋อถอยหลัง ใช้ปุ่มทิศทางนะครับ WSDF เนี่ยนะครับในการ
Hey, I'm Isaac. I've been hearing good things about you. I'm in charge of the entertainment division here. What good is the world's greatest show if no one sees it? Don't answer. That's rhetorical and painfully obvious.
เสร็จแล้วออกมาแล้ว
What I'm saying is that we need people in our parks. Fill up our facilities with warm bodies. Numbers bring revenue, excitement, and opportunities.
แหมสวยจริงๆ
This dinosaur, the Edmontosaurus, was originally uncovered at a site in Canada.
เขาก็จะมีอธิบายด้วยนะครับว่า
I'll let you guess.
ไดโนเสาร์แต่ละตัวเป็นยังไงเป็นยังไง
The T-Rex thinks these are delicious, <laughs> and who's to argue?
อ้าววางอาหารไว้เยอะแยะไอ้ raptor สองตัวไปไหนวะ <laughs> เอา สร้างต่อสร้างอะไรได้อีก ยังสร้างพี่แรดไม่ได้งั้นเดี๋ยวต้องไป เก็บตัวอย่าง DNA มาอีกอะ โอเคอันนี้โอเค อันนี้สั่ง research พี่แรดเดี๋ยวคงสร้างได้แล้วล่ะ ให้ไปตามหา โอเคเราก็สร้างสิ่งปลูกสร้างพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันมีโหมดกำแพงโหมดสิ่งปลูกสร้างอะไรเงี้ย ตังหมดก็รอหน่อย นี่ต้นไม้ภูเขาอะไรก็ ได้แล้ว
We are making great strides so far. I believe I may be on the cusp of something wondrous, and I have you to thank, at least in part, for where I find myself.
สร้างได้แล้ว
Now we need to incubate, hatch, and house our dinosaur.
ดูที่ผสม DNA อะไรได้ยัง
Then we will know if our efforts will have been worth it.
ยังไม่ได้ครับ โอเคเราก็ สร้าง
I was worried there for a bit, but you came through with that genome.
พี่แรด ออกมา
Great job.
ตังค์ไม่พอ พี่แรดยังตังไม่พอ โอเค รอไปก่อน แล้วก็มาเปิดสวนได้แล้วมั้ง
Welcome to Jurassic World. We hope you have a safe and enjoyable stay with us.
แล้วก็มาไล่ดูนะครับ มันจะมี ที่ research กันเสร็จไปแล้วก็เราก็มาสั่ง research ใหม่เรื่อยๆ อันนี้มีงูมี ปลา ปลาฉลาม เยอะมากครับ รายละเอียดเยอะมากต้องค่อยๆนั่งเล่นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยสนุกดีทีเดียวเลยสำหรับเกมนี้ ส่วนของไฟฟ้า power plant โอเค วิจัยการสร้างโรงไฟฟ้า โอเค ไปเรื่อยๆ อย่าลืมมาสำรวจ ทุกส่วนสำคัญหมดนะ เกมนี้ ยังสำรวจตรงนี้ไม่เสร็จ ใกล้แล้ว โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ รีวิวคร่าวๆนะครับ เกม Jurassic World นะ เกม วางแผนนะครับ ก่อสร้างที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เอาไว้เล่นฆ่าเวลาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันแจกฟรีใน Epic Game Store ด้วยนะครับ ถึงวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับ ใครอยากเล่นไปดาวน์โหลดกันได้เลยใน Epic Game Store นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ